สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ Hello Rawai ค่ะ ตอนนี้นะคะฟางก็อยู่ที่เทศบาลตำบลราไวย์ค่ะ เพื่อจะพาคุณผู้ชมนะคะมาที่นี่เลย ศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้สถานการณ์โควิด -19 ค่ะ เพื่อที่จะมาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็ปรึกษาหารือแก้ไขปัญหา หาแนวทางการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในช่วงของโควิด -19 แบบนี้ค่ะ Hello everyone, welcome to Hello Rawai with me, Fang Tamonwan. Now we are at Emergency Operation Center of Rawai Municipality, or you can call EOC in short. For the details of this, please have a look this episode.
จังหวัดภูเก็ตนั้นเราได้มีมาตรการนะครับในการตรวจคัดกรองพี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับมีการแพร่ระบาดในรอบที่ 2 ซึ่งจังหวัดภูเก็ตนั้นก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญนะครับในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน จึงได้มีการตั้งจุดคัดกรองที่บริเวณท่าฉัตรไชยนะครับแล้วก็ท่าอากาศยานของจังหวัดภูเก็ต ซึ่งขณะนี้นั้นทางจังหวัดภูเก็ตนะครับได้มีการแต่งตั้งศูนย์ แล้วก็มีคำสั่งนะครับ ให้ทุกตำบลนั้นแต่งตั้งศูนย์ EOC ระดับตำบล ซึ่งตำบลราไวย์ของเรานั้นก็ได้ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลราไวย์นะครับ ซึ่งมีคณะกรรมการกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลราไวย์ แล้วก็โรงพยาบาลรพสต โรงสพฉลองนะครับ ซึ่งเป็นคณะทำงานในระดับตำบล หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานย่อยเป็นของหมู่บ้านนะครับ แต่ละหมู่บ้าน ซึ่งมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานนะครับ โดยมีกำลังของเจ้าหน้าที่รพสต อสม แล้วก็ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลราไวย์นะครับ เพื่อที่จะออกคัดกรองพี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ของตำบลราไวย์นะครับ ในการเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนั้น เราก็ต้องโหลดแอปหมอชนะนะครับ แล้วอีกเว็บหนึ่งก็ต้องโหลดแอปของ Go Phuket นะครับ ซึ่ง Go Phuket นั้น ก็จะเป็นการใช้เฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต เมื่อพี่น้องประชาชนเดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ ก็โหลด Go Phuket ทีนี้เมื่อเราไปอยู่ที่ไหนนะครับ เมื่อโหลดปุ๊บเนี่ย ข้อมูลก็จะลิงก์เข้าศูนย์ EOC ระดับตำบลทำให้เจ้าหน้าที่ก็ทราบว่าพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากที่ไหนบ้างนะครับ พักที่ไหนบ้าง มาจากพื้นที่กลุ่มเสี่ยงไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามาจากพื้นที่กลุ่มเสี่ยง เราก็จะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลรพสตเข้าไปให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ส่งไปสวอปที่โรงพยาบาลฉลอง ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ทำงานกันเป็นทีม เราจะให้คำแนะนำนะครับ ให้คำปรึกษา แล้วก็คอยออกตรวจคัดกรอง เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ของตำบลราไวย์ แล้วก็ ของ พี่น้องประชาชนในที่เดินทางเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้มาตรการของจังหวัดภูเก็ตนั้น เรามีการตรวจอย่างเข้มข้นนะครับ เพื่อให้ความปลอดภัยกับทุกคน แล้วก็ให้ความมั่นใจกับทุกคนที่เดินทางเข้ามา และขณะนี้นะครับ จังหวัดภูเก็ตนั้นเราเป็นพื้นที่ที่เลย 30 วันไปแล้ว ยังไม่มีคนติดเชื้อโควิดซึ่งถือว่า มาตรการที่ทางจังหวัดได้ออกมาตรการมานั้นเนี่ยก็ถือว่าได้ผลเป็นอย่างดีมากนะครับ ที่เหลือตอนนี้ก็คือให้พี่น้องประชาชนนั้นช่วยกันปฏิบัติตามนะครับ คณะกรรมการควบคุมโรคที่ได้แจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนที่จะต้องปฏิบัตินะครับ ก็คือออกจากบ้านทุกครั้งจะต้องสวมแมสนะครับ ล้างมือด้วยเจลบ่อยๆ หรือล้างน้ำด้วยสบู่นะครับ แล้วก็มีระยะห่าง นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ งดเว้นนะครับไปในที่ชุมชนหรือคนแออัดจำนวนมากนะครับ ปฏิบัติแค่นี้นะครับ ก็จะช่วยให้ตัวเองนั้นปลอดภัย จากโควิด แล้วก็ทำให้คนรอบข้างสังคมมีความปลอดภัยจากเชื้อโควิดด้วยนะครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีนะครับ จากเทศบาลตำบลราไวย์ครับ
Rawai Municipality always have security measures for people traveling to Phuket. For Emergency Operation Center is at Rawai Municipality. There are public health workers inspect people coming to Rawai area. And could you please loading Go Phuket and Mochana application on your mobile phone also? เป็นยังไงกันบ้างคะกับมาตรการดูแลความปลอดภัยของเทศบาลตำบลราไวย์เรียกได้ว่าดูแลกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วฟางขอเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลตัวเองกันอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาระยะห่างหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมใส่หน้ากากทุกครั้ง เท่านี้นะคะ เราทุกคนก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด -19 แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะฟางแล้วก็รายการ Hello Rawai ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ I think this is a great care of the municipality over 24 hours. I repeat once again for taking care of yourself, wearing a face mask, washing your hands frequently, and avoid high-risk areas. All of these will protect yourself from COVID-19. Today we have to say thank you and goodbye. See you next time.